สวัสดีนะคะนักเรียน วันนี้นะคะเรามาพบกัน จริงๆแล้วเราจะต้องพบกันมานานแล้วแต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดเราครูนะคะครูก็ไม่ได้พบกับนักเรียนเลย ครูหวังว่านักเรียนคงยังจำครูได้นะปีนี้นักเรียนมาเรียนป .2 ปีที่แล้วนักเรียนอายุ7 ขวบปีนี้นักเรียนอายุเท่าไหร่คะ8 ขวบเราโตขึ้นนะคะ วันนี้ก่อนจะเรียนเรามาดูก่อนเลยนะคะนักเรียนอ่านตามครูนะคะวันศุกร์ที่2เดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2564 เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันศุกร์ที่2เดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2564นักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาหนังสือที่ได้รับจากคุณครูไป นะคะนักเรียนที่นักเรียนได้รับหนังสือจากคุณครูไปให้นักเรียนเปิดหน้า16หน้า16วันนี้เราจะเรียนคำใหม่ในบทเรียน คำใหม่ ในบทเรียน บท ที่1นะคะ นักเรียนดูตามเลยนะคะนักเรียนดูตามเลยนะคะ นักเรียนดูตามนะนักเรียนดูเลยนะคะว่าคำใหม่ในบทเรียนบทที่1ของหนังสืออ่านออกเขียนได้เล่มสีเขียว เล่มสีเขียวนะคะ ก่อนจะเรียนเนื้อหาเราจะต้องรู้จักคำใหม่ในบทเรียน เราเพิ่งพบกันครั้งแรกครูจะให้นักเรียนรู้จักคำใหม่ในบทเรียน นะคำใหม่ในบทเรียน บทที่1จำนวน6คำ จำนวน6คำนักเรียนอ่านตามครูนะคะ นักเรียนอ่านตามครูนะคะคำใหม่ในบทเรียนบทที่1ตาจือ ไก่ ปวดหัว เป็ดป้าจู เก็บไว้ ทีนี้ครูอ่านครั้งเดียวนักเรียนอ่าน3ครั้ง ครูอ่านครั้งเดียวนักเรียนอ่าน3ครั้งนะคะ เริ่มนะคะตาจือ ไก่ ปวดหัว เป็ด ป้าจู เก็บไว้ นักเรียนมาดูคำแรก ตออาตา จออือจือตาจืออ่านตามครูนะคะตออาตาจออือจือตาจือ ต่อไปคำที่สองนะคะกอไอไก่ไม่เอกไก่ อ่านตามนะคะกอไอไก่ไม่เอกไก่ ปออัวดอปวดหออัวหัวปวดหัว คำต่อไปนะคะปอเอกดอเป็ด คำต่อไปนะคะปออาปาไม่โทป้า จออูจูป้าจู คำต่อไปนะคะ กอเอกกอเก็บวอไอไวไม่โทไว้ เก็บไว้ อ่ะทีนี้นะคะนักเรียนมารู้จักความหมาย นะเอ๊ะตาจือตาเป็นใคร อ่ะนักเรียนมาดูความหมายของคำแรกตาจือตาจือตาเป็นใครตาเป็นใคร บอกครูได้ไหมคะ ตาคือพ่อของแม่ พ่อของแม่เราที่อยู่ที่บ้านเราเรียกว่าตาตาคนนี้เขาชื่อตาอะไรคะ ตาจือ ต่อไปคำที่สองไก่ นักเรียนรู้จักไก่ไหมโอ้รู้จักนะเช้ามาไก่มันก็ขันเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนะต่อไป ปวดหัว ปวดหัวเป็นยังไงโอ้วันนี้รู้สึกปวดหัวมากเลยต้องกินยาพาราเซตามอลแล้วนะคะต่อไปเป็ด ปอเอกดอเป็ดรู้จักไหมเอ่ยเป็ดเป็ดมาร้องไงคะ ก้าก้าก้านะคะต่อไปป้าจู ป้า เป็นอะไรกับเราป้าเป็นพี่ของพ่อหรือของแม่ นะคะเป็นพี่ของพ่อหรือของแม่ป้าคนนี้ชื่อป้าอะไรคะป้าจู ต่อไปเก็บไว้กอเอกกอเก็บไว้ไว้ไม่โทรไว้เก็บไว้เก็บไว้เป็นยังไง เช่นนักเรียนเรียนหนังสือเสร็จทำไมคะครูบอกว่าเอาเก็บหนังสือไว้ นะหรือเก็บหนังสือนี้ไว้ให้ดีนะเก็บสตางค์ไว้ให้ดีนะเก็บช้อนไว้ให้ดีนะเก็บแปรงสีฟันไว้ให้ดีนะเก็บแก้วไว้ให้ดีนะซึ่งนักเรียนส่วนมากจะไม่ค่อยเก็บ วันนี้ก็ง่ายๆนะคะมี6คำอ่าน นะคะตาจือ ไก่ ปวดหัว เป็ด ป้าจู เก็บไว้ แค่6คำนะคะ ครั้งนี้เรามาเจอกันเราเอาง่ายๆครูบอกกับนักเรียนว่าวันนี้วันศุกร์ที่2เดือนกรกฎาคมพ.ศ. 2564 บรรทัดต่อมา บรรทัดต่อมา บรรทัดต่อมานะคะนักเรียนก็เขียนชื่อของนักเรียนลงไปเช่นนักเรียนขีดเส้นข้างหน้าก่อนนะคะ ขีดเส้นข้างหน้าก่อนแต่ถ้าสมุดของนักเรียนมีเส้นข้างหน้าแล้วนักเรียนไม่ต้องขีดนักเรียนเขียนชื่อนักเรียนเลยเช่นเด็ก หญิง สา ริสา เทพทอง นักเรียนไม่ใช่เขียนสาริสาเทพทองหมดทุกคนนะคะหมายถึงว่าตรงนี้เป็นชื่อของเราถ้าเราชื่อ กันตวิทย์เราก็เขียนลงไปเด็กชายกันตวิทย์ชาวบางมอนเอ้ยเด็กชายกันตวิทย์ชาวบางมอนใช่เด็กชายอภิวิทย์เกื้อสุขเด็กหญิงจีรัชยาหนูนาอันนี้ครูเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างไม่ใช่นักเรียนเขียนคำว่าเด็กหญิงสาริสาเทพทองทุกคน ต่อไปบรรทัดต่อไปนักเรียนก็เขียนว่า คำใหม่ ในบทเรียน บทที่หนึ่ง คำแรกเมื่อกี้นี้คือตาจือ คำหนึ่งนักเรียนคัด3 ครั้ง ตัวบรรจงในบรรทัดอย่างสวยงามเช่น ตา จือ ตาจือเขียนไปนะคะ แล้วก็ตาจือ ในหน้า16ในหน้า16ค่ะนะคะของหนังสืออ่านออกเขียนได้ที่นักเรียนมารับจากโรงเรียนไปเมื่อวันที่5กรกฎาคมนะคะ วันที่5กรกฎาคมตาจือคำที่2ไก่ กอไอไก่ไม่เอกไก่นักเรียนเขียนให้สวยงามเลยนะคะ กอไอไก่ไม่เอกไก่ คำหนึ่งเขียน3 ครั้ง ทั้งหมดมี6 คำคำสุดท้ายคือคำว่า เก็บไข่เมื่อเราถึงเก็บไข่แล้วเราขีดเส้นใต้ เสร็จอันนี้ส่งครูง่ายไหม ง่ายมาก นะคะง่ายมาก อ่ะ วันนี้ครูก็สอนนักเรียนแค่นี้คำใหม่ในบทเรียน6คำแล้วก็ให้คัด นะแล้วก็ให้คัด คราวหน้า เราคงจะได้มาเจอกันที่ห้องเรียนที่โรงเรียนวัดยมนาตามธรรมแล้วเราจะได้นั่งเรียนกันอย่างนี้ครูหวังว่านักเรียนทุกคนเนี่ยคงอยากจะเปิดโรงเรียนอยากจะมาเจอกัน นะคะ สวัสดีค่ะ